ผม
โอ้โห
ลงฝั่งไหนกันนะเอาดีคนเดียวคนเดียว
ไม่มีปืนอ่า
คนเดียวนะ
ผมไม่มีปืนอ่ะ
ไปเลี้ยวขวาเลยไปเอาปืนเลยผมยิงฮะ นัดเดียวนัดเดียว
เอ้ยเอ้ยตอนไม่โดนตาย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  พร้อมแล้วจ้า มีคนวิ่งขึ้นมา ไป มันชุบอ่ะข้างล่างเนี่ย
มีข้างล่างชุบกันเออได้ยินเสียง
เอ้า
หมดปะ
หมดหมดหมด
สวยครับ
โอ้โหยิงไม่โดนเลยสักนัดหนึ่งตาม
ขึ้นมาข้างบนพี่
เสียดายจัด โอ้มันมืดทั้งแม็กเลยอ่ะถ้าโดนคือตายอ่ะ แง้มมันนิดหนึ่ง
เดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวคิวไว้อย่าให้มันขึ้นมา เออสวย
กระสุนจะหมด
เดี๋ยวผมไปเก็บเพื่อนนะพี่เดีย
อืม
กดระเบิดตรงเนี้ยให้หน่อย โอเคไปออกกำลังเลย ดับไปนี่คนหนึ่ง ไปนู่นคนหนึ่งฝั่งนู้นคนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้คนหนึ่ง ซิปขึ้นมาละสองคนฝั่งนี้ฝั่งนี้สองคน ไม่รู้ว่าที่เดียวกันหรือเปล่านะ เหมือนจะคนละตี้พี่
ขอห้าวิปิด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 มาโค พร้อม
ข้างใต้บ้านมี
เล่นเมื่อกี้เจ็บเจ็บ หลัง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  โอเคโอเคเจ็บมาก กันวงไม่มี พอไม่ทัน
หน้าผมเลยพี่เดียว วงโคตรไกลอ่ะพี่เดียวต้องไปวะพี่
ไปก่อนเลยไปเดี๋ยวค่อยยิง แคนนอนออกไปแล้วมั้ง
ไม่แคนนอนพี่ก็ไปลงวงไฟเขาอะ
วิ่งอ่ะ แคนนอนไปลงนรกเลย ไปวิ่ง
สตอมวิ่งลงมาระวัง อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวซ้าย
เว้ยเลยปั๊มเลือดไม่ทัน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  ทัน อิฟอิฟปั๊มด้วยกัน
มันดักเปล่าวะ
ต้องไปแล้วนะยายาแบบน้อยมากแบบ
ก็ได้เข้าไปเลย
น่าดับ มันก็จะยาไม่น่ามีเหมือนกันเลย โอ้ยฟิวก็วิ่ง เร็วๆหน่อยคุณ
ยิงกันข้างหน้า น็อกน็อกวันนี้ ชุบ ปะ เสียงอยู่หน้าผมอะ
แล้วก็ลงไป
นั่นแหละมันมีตี้อยู่ไง พี่จะมาชุบเพื่อนมาผมยิงฮะ
ไปเจ็บไป
เพื่อจะได้มีของเล่น โอ้โหเฮียต้องเปลี่ยนแล้ววะ แฮมล็อก สไลด์ลงไปเลยก็ได้ หรือว่าจะยื้อให้เพื่อนเก็บของ
มีมีมีของอยู่นะ
นาทีหนึ่งเล่นได้อยู่จริงๆอ่ะ
อยู่ในนี้เหรอ
อ่า ให้เพื่อนเก็บของกันยื้อยื้อกัน ไป
เรียบร้อยไป
ไปไปไปลงลงยาหมดแล้ว เฮ้ย
หนึ่ง ไว้
อีกตัวหนึ่งฮะ ไป
เอ้ามันสไลด์ลงมาก่อนเราอ่ะ
ไม่รู้ว่ะพี่ ซ้ายมีซ้ายมีตรงนี้ หลังหลังตู้ครับ แปดแปด
เลือดเลือด อืม
หลับวะ
อืมอยู่ข้างล่าง
นี่มานี่มานี่มา
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้โหโดนทุกรู เนี่ยตรงนี้มี
พี่เดียชุบไหมล่ะ ไม่ได้วะพี่เดียออกเลยออกเลย
โอ้แค่นี้เขาเลือด
ต้องไปเอาบ้านนู้นเหรอ ไม่วงอีก
ไม่ได้
โอเคสวย
ไม่ อย่ายิงมันจิ๊บ
ต้องเข้าไปอีกพี่
ข้างล่างมี
เออ ข้างล่างแปดแปด
โอ
มาเท้า
้
พี่ผม
นอกวงเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนมุดเข้าไป
ช่วย ช่วยไม่ทันว่ะ
บับันทามันเป็นหนู
จริงเหรอคุณตี้เหรอ
อืมอืมคุณตี้ข้างบน
ไม่ใช่มันโดดลงใส่พี่เลยนะเมื่อกี้ หนูจริงเหรอ
ไม่ไม่มันยืนอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว เล่นลำบากแบตไม่มีปั๊มไม่ไม่ไหวอะวงลึกๆคิดได้ไม่มีคนให้
ผมเก็บพี่ได้ปะ เนี่ยบันเทามาเนี่ยมันหนูที่ไหนที่เดียวกัน เอ้าใครมัน เก็บวงกันใหญ่เลยแถวนี้
เก็บ ได้ก็ มีแต่ เกาะเล็กอะแบตไม่มีหรอก แต่ยังไม่มีใครมารูทเลย <laughs> มึงมึงห้าทีมได้ยังไงแต่วงแค่นี้ เก็บวงกี่ตัวเนี่ย
อย่าล่วง โอเค
หัวข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิมันต้องมีของไอพี่ มีบาคิลี่หนูน้อย
อีกคิวหนึ่ง คิวหนึ่ง
อันนะ กูเจอบาคิลี่หนูน้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกลับตาย ตับก็ เออ เออไม่มีเลย
อ้า
ไม่รู้จะทำไงนะ
โคตรมันเมื่อกี้ผมน่าจะย่อกับวาคิลี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่งโลกอ่ะถ้าเกิดมาจับมือกันอ่ะช่วยกันยิงอ่ะเนาะ
โอ้ย
นัวนัวนะตรงนี้
หมุนหมุน
นี่ครับ พี ทเวนตี้
ว้าอย่าไม่มีปืน
อ๋อเฮ้ยเราจอดแฟลชไลน์ทำอย่างวะเนี่ย Help me สามตัวทุกผม
เมื่อกี้รีเจ็บมากอะ เนาะ
น็อกอุ้ย ไม่รอดได้น็อกหนึ่ง
ว้ากระสุนหมด
จุบเพื่อนละ รันแพดเปิดหมดเลย
อยู่อยู่อยู่ใกล้ใกล้เลย
มาจับมามาจับมามาจับมา
มีคนมาแล้ว
กลับมากลับมามันกลับมามันกลับมาระวังนะ
มาจับมามาจับมาต้องยิงให้ผมก่อนนะถึงผมจะวิ่งไปหาได้
โอ้กระสุนผมไม่มี
เฮ้ยแล้วนี่ใครอะ เอาดิตัวล่างนี่ใครไม่รู้
พี่ไปตายพี่ตาย ใครยิง
น็อกน็อกน็อก
แอดอยู่นี่แอด
ต้องซ้ำก่อนอะไม่มีของ
ช่วยด้วย โอเคเจ็บมากโดน skill น่าจะน็อก
ข้างบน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 ซิปมี
โอ้กระสุนผมหมดทุกปืนเลย
แอดอยู่ไหนแอดอยู่ไหน
แอนนั่นเดียวตายสวย
ตีใหม่มาตีใหม่มา
เยอะ
โอ้กระสุนผมยังไม่ได้รูทเลยกำ
โอ้ยแล้วกูลอยไปไหนแล้วกูลอยไปไหน
ไอ้ตีใหม่มาก่อนวะเพื่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนข้างบนมีข้างบนมีเอากระสุนอะไร กระสุนอะไรเพื่อน
พี่
เฮฟวี่เหรอเอามาผมแบ่งให้ มีอยู่ อ่ะห้าสิบ อยู่ร้อยหนึ่ง
ครับ
แบ่งกันพีดีอาร์ขึ้นมาดิอย่าหิวของ ขึ้นมาก่อน ไม่รอดพี่จะตายไปช่วยหน่อย อ๋อรอดอยู่รอดอยู่
ต้องหิว <laughs> ไม่มีอะไรเลย มาผมตามพี่มาคราวเนี้ย
ก็แตกก็แตก ก็จะแตกสองก็จะแตกสองก็แตกหนึ่ง
เอาละ
เอาเน้นดาวเหลือตัวหนึ่ง ต้องเนื้อแล้วตัวโน้
เดี๋ยวรับให้
ระเบิด
เฮ้ยเฮียนี่ใครเนี่ย what the fuck เออ และเนื้อเนื้อเลยเนื้อเนื้อเลยตัวนี้สวย
น็อกน็อกน็อก ตัวท้ายตัวท้ายพี่เดียว
โอ้ทำไมผมมาจากไหนวะ
พี่ดึงได้ไหม
ดึงดึงดึง
ดึงนะ
เอ้าลักพี่ยิงตายไปหนึ่งเหรอ
เออ
ก็หมดแล้วดิ
หมดเหรออ๋อแต่ว่าปีนมาเหรอนั่นน่ะ
เออ
มี โบทอง
เฮ้ยมาอีกอะ แอดมาร์คิลี่ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ดอกฟ้า นี่ พี่ได้ยิงยิงตรงนี้ดิเออ นี่หลังกล่องนี้ ไม่มีระเบิดหรอ
เอาโดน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 
วิ่งละ วิ่ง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 
อ้าวแต่มันบินออกได้นี่หว่า
ก็จะแตกแอด
บนหินบนหินบนหิน โดน skill
หลังมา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  ที่หลังเข้าที่หลังเข้าทะลุไปเลยทะลุไปฝั่งนู้นเลย
ใช่ไหมครับ เวนเอ้ยรับรับของฝั่ง เอาแอดก่อนแอดก่อนสวย นู่นเลยนะนู่นเลยนะต้องปั๊ม
โอ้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 
ต้องปั๊มขอขอขอหนึ่งวิ
ตรงนี้ก็มีโอ
โอ้้ยนัดเดียว ตายเหอะเออหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
โอ้ นิดเดียว ตรงนี้ลงมาจากไหนไม่รู้อีกอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตรงนี้ก็มีโอ้
นัวเกินไม่ไหวรับไม่ไหว <laughs> ออกไม่ได้เลย
สามตีตอนนี้รวมกันแล้ว
มันเติมเรื่อยๆเลยอะ
กูว่ามันต้องโดนกูรอดโดน
อืม หาหาหาปล่อยมันไป
ชุบดิ แล้วชุบจริงไง ฮะ เอาแล้วแม่งเป็นใครเนี่ย
ดึงดึงไป
โอ้โหเหี้ยข้างหลังคมซะเนี่ย โอ้โหเหี้ยมาแล้ว มึงตี้เดียวกันหรือมึงคนละตี้วะ
ตีคนละตีคนละตีไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
เออ มันจะเก็บยังไงอ่ะแล้วมันเก็บยังไงอ่ะทีเนี้ย
เออ
ห้าตี้
ปล่อยปล่อยมันยิงไปเออ
คนตีนเหรอ พีคเปล่าโอเค เจ็บรัดขึ้นอย่างนี้ก็โดนผมดิคนเดียวปะ สวัสดีน้อง อ่า drop ไปเออไปอะไรก็ไปไปไอ้เหี้ย เสียงใครวะ
เสียงผีอ่ะกูไม่รู้
อ้าว หวานหวานเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครนะ
ว่าอยู่ว่าเสียง นึกว่าผีอะเสียงไอ้อะเสียง
เอาไปอยู่คนไหนเนี่ยวะ ไอ้เหี้ยผมอยู่คนเดียวอีกแล้วเหงา
มันออกได้ไงไอ้พวกฟิวพวกอะไรมันออกไม่ได้หรอกถ้าเจอแซนด์วิชปุ๊บ แต่ว่าแอดเนี่ยแอดยังมี หนูน้อยแอดนี่คือหนูน้อย หนูน้อยอาเล่
เอ้าใครช่วยยิงน็อกวะแอดโอ้ขอบคุณ
แอด
เอาเพื่อนกันไม่ใช่เหรอคนนี้ อ๋อเพื่อนกันเพื่อนกันเฮ้ยเราไปไปทำร้ายเขา เฮ้ยเราจับมือกันนะแอดอย่าอย่าทำร้ายกันนะโอเคมันอยู่ใต้บ้านผม
เสียงใครทางขวา
แอดจะปีนขึ้นมายิงกูนะเว้ยกูไว้ใจมึงนะ เอ้ยปีนให้ใครอะ <laughs> ปีนให้แอดว่ะ มันชุบอะ มันชุบแล้วเพื่อนแอด ไอแอดมันลาดกูอีกแล้ว
เอาบิน บินมาอย่างนี้ก็แอเลย ไอ้ฟิวป่ะข้างหน้า เออกำลังปีนข้างหน้าเลย ฟิวคอนดิว แอด
แอดมันอยู่ตรงใต้หินนี่หว่า
อืมแอดเนียนอยู่ข้างล่างแถวๆนี้
ไงดีวะ ชิบหายละลูกหมดลูกหมด
Incoming, friends.
ไอ้เหี้ยไปเถอะกู ผมรู้ว่าแอดอยู่ไหนไปปั๊มอยู่ข้างล่าง <laughs> ไปดีกว่า
สุด
เพื่อนเองอยู่ไหนอะเองอยู่คนเดียว
I am taking fire. Zipline deployed. Took out an enemy.
แล้วเพื่อนไปไหน
นั่นไงวิ่งอยู่ข้างบนหัวผมอะ
เนี่ยมันโดนตี้ตรงกลางยิงเหรอมันยิงกับตี้กลางอยู่ เนี่ยมันยิงกับที่มันเทคอยู่
Inside the next ring. I love this. I am taking fire. They're dropping a replicator.
โอ้โหแบตยิ่งมีน้อยๆอยู่โอ้ยเหี้ย
Recharging shields. Fire. Throwing arc star.